ครับผมสวัสดีครับ อ่า ล่าสุดนะครับผม อ่าทดลอง ไม่ไลฟ์สดสองวันนะครับ แล้ว เปลี่ยนเป็นการทำคลิปยาวนะครับผมนะฮะ ผลสรุป นะครับ โดนเลยนะครับ <laughs> อ่า อ่าไม่น่าแปลกใจที่หลายๆช่อง เขาไลฟ์สดทุกวันนะครับไลฟ์สดทุกวันวันละชั่วโมงนะครับ หรือว่าอาจจะครึ่งชั่วโมงเช้าเย็นนะครับสองครั้งครับ อ่า impression ผมลดลง จากหนึ่งแสน กับเจ็ดพัน นะ impression ก็คือการอ่าที่มีคนเข้าไปคลิกดูคลิปเรานะครับอ่าเข้ามาเห็นโพสต์ภาพนิ่งหรือข้อความของเรานะครับนะ ลดลงเหลือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะ ซึ่งเยอะมากนะครับนะ แล้วก็ นาทีในสตรีมนะครับ ลดลงไปนะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อย นาทีนะครับ สองวันนะครับนะไม่ไลฟ์สดสองวันนะครับ อ่าผม อ่าไปทำตามทฤษฎีนะของอาจารย์ใหญ่ <laughs> นะครับโอ้นะ ทำคลิปยาวนะวันละ สองสาม คลิปนะครับ ซึ่ง ไม่มีผลเลยนะครับไม่มีผล ไม่มีผลทำให้นาทีเพิ่มขึ้นเลยนะครับแต่ก็มีข้อดีก็คือว่า อ่า อาจจะทำให้มีโฆษณาเข้านะนะครับ ก็ มันจะมีข้อดีอยู่นะครับมีข้อดีของมันอยู่นะครับคลิปยาว ยิ่งคนที่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วยิ่งดีเลยนะครับคนที่ผ่าน หกหมื่น นาทีแล้วนะครับ อ่า คนที่ผ่านคลิปเรียวแล้วตั้งค่า โฆษณาในเรียวแล้วตั้งค่าโฆษณา ในสตรีมแล้วยิ่งดีเลยนะครับทำคลิปยาวบ่อยๆนะ <coughs> ผมจะทำเจ็ดถึงแปดนาทีขึ้นไปนะครับ อ่า คือ <coughs> เป็นส่วนมากนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนบางคนทำ สองสาม นาทีอยู่นะครับ มัน พอโฆษณามันเด้งมามัน มันไม่ยืดมาเต็มจอให้เราครับ ถ้าโฆษณาถ้าคลิปเรามันเข้าเกณฑ์นะครับ โฆษณามันจะ พอสุดท้ายคลิปอ่ะมันจะเด้งขึ้นมาเต็มจอนะครับ ก็คือ คลิปของเราไม่ผิดกฎชุมชนนะครับแล้วก็ เป็นคลิปที่มีคุณภาพนะครับผมนะ ผม ก็ ไม่เป็นไรนะครับนะก็มาเริ่มนะไลฟ์สดใหม่นะครับ ส่วน โบนัสภาพนิ่งนะครับผมนะฮะ เริ่มเดือนที่สามนะครับพอเริ่มเริ่มเดือนที่สามมามิถุนายนนะครับ เริ่มจะนิ่งนะครับเริ่มจะนิ่ง เริ่มจะ อ่า ขยับอยู่แต่ขยับช้านะครับ ช้ามากนะครับนะ อ่า เดือนแรก เดือนแรกก็ สำหรับของผมนะสำหรับช่องผมนะครับ เดือนแรกก็ ขึ้นขึ้นเร็วอยู่นะ แต่สู้เดือนที่สองไม่ได้ เดือนที่สองจะขยับขยับโดดไป อ่า อ่าสิบกว่าเหรียญนะครับ เพราะว่าช่องเรามันคนติดตามน้อยนะครับ อ่าคนติดตามแปดพันกว่าเองนะครับ นะครับ ถ้าหลักหมื่นลงมาก็ เหรียญใครวิ่ง อ่าเกินวันละเอ่อวันหนึ่งเกินเหรียญหนึ่งนะครับ ถือว่าเอ่อ เอ่อเกณฑ์ดีมาก ระบบ เอ ไอ นำส่งดีมากนะครับผมนะเปิดการมองเห็นได้ดีมาก ทำให้ อ่าผู้คน อ่า เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผู้ติดตามแล้วก็ อ่าผู้ไม่ได้ติดตามนะมากดไลค์มาคอมเมนต์ให้เรานะครับ ยิ่งโพสต์ไหนคอมเมนต์เยอะยิ่งดีนะครับผมมีคนเข้ามาคอมเมนต์เราเยอะๆยิ่งดีเลยนะครับ เหรียญยิ่งวิ่งเร็วดีนะครับผมนะฮะ ก็ <coughs> เห็นหลายๆท่านบ่นตัดพ้อนะว่า ทำไม เหรียญไม่ได้เยอะเหมือนเขานะครับ <coughs> มันเป็นช่องใหญ่เขานะครับ ช่องใหญ่ผู้ติดตามหลักแสนขึ้นไปเนี่ยนะครับนะ โพสต์หนึ่งเขาเนี่ยไม่ต้องถามเลยนะครับคนยิ่งดูเยอะคนมาคอมเมนต์เยอะนะครับ อ่า อาจจะ ยี่สิบสามสิบเหรียญเลยนะครับนะ ต่อโพสต์นะบางบางช่องนะครับ อ่าผู้ติดตามห้าแสนหกแสนคนเนี่ยแล้วก็ อ่าได้โบนัสด้วยนะครับ ซึ่งเขา อ่า เขาทำ อ่า เขาทำทำทำคลิปเดียวได้นะนะ เขาทำคลิปเดียวได้ อ่า เดือนหนึ่งอ่าเป็นร้อยเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ เขาไปได้ โบนัส นะเพิ่มขึ้นอีกนะ อ่า คูณสี่คูณอะไรนั่นแหละนะครับ ผม เอ่อก็อยากมีบรรยากาศแบบนั้นเหมือนกันนะครับ <laughs> เอ่อ รู้สึกว่ามัน happy มากนะครับผมนะ เวลาเราเข้าไปดู dashboard นะครับ เวลาเราเข้าไปดูยอดโบนัสยอดเหรียญนะครับ เราก็ดูไปยิ้มไปนะครับผมนะ ส่วนเราเราช่องเล็กๆนี่ก็ อ่าอย่าหยุดทำนะครับอย่าหยุดทำนะ ผมประสบด้วยตัวเองเลยนะครับ มา อ่ามาดันเหรียญโบนัสนะครับมาดันโบนัส อ่ามาโพสต์ภาพนิ่งมาโพสต์ข้อความนะครับนะ แล้วก็ story ทุกวันนะไม่ขาดนะครับผมนะ อ่าแต่มาแผ่วเรื่องไลฟ์สดนะครับผมนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ อ่าเพราะว่าเรามันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะครับ อ่า เรามีมีเพื่อนอยู่แล้วนะ ห้าพัน คนนะครับ เพื่อนในเฟซนะ ก่อนที่เราจะมาเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ บางคนบอกโอ้โห ผู้ติดตาม เก้าพัน คนแล้วทำไม ยังไม่ได้ตั้งค่าโฆษณาเรียวสักทีเลยนะครับ ไปอ่านดูนะครับ ไปอ่านดู แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ เป็นพวกคู่มือนะ เรามีเพื่อนอยู่แล้ว ห้าพัน คนเขาไม่นับใส่นะครับ อ่า แต่ <coughs> ก่อนผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะ ผมเข้าใจผิดว่า อ่า ทำไมผู้ติดตามเรา แปดพัน กว่าคนเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมัน มันไม่เหมือนช่องเขานะครับ ทำไมไม่เหมือนช่องเขาวะ นะ ซึ่งบางช่องนะครับ บางช่องนะ ผู้ติดตามเพิ่ง ห้าพันหนึ่งร้อย คนอย่างเงี้ยนะ แต่เขาผ่านกฎผ่านเกณฑ์หมดเลยนะครับ นะ เขาได้ตั้งค่า อ่า โฆษณาเรียว โฆษณาสตรีมนะครับ เนื่องจาก อ่า เขาเปิดใหม่นะครับ เขาเปิด อ่า สมัคร Facebook ใหม่ โปรไฟล์ใหม่ แล้วก็เปิดเป็นโหมดมืออาชีพนะครับ แล้วเขาหา อ่า ผู้ติดตามตั้งแต่ศูนย์คนนะครับ ตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปนะ เขาขยับมาหาผู้ติดตามใหม่นะครับ พอคนผู้ติดตามเขาถึง ห้าพัน คนปุ๊บนะ เขาก็จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะครับ อ่า อ่า โฆษณาคือ อ่า เขา เขารักษามาตรฐานได้ดีนะครับ เขาไลฟ์สดบ่อยๆ อ่า เขาลงคลิปเรียวบ่อยๆ อ่า โพสต์ภาพนิ่ง อ่า อ่า โพสต์สตอรี่นะครับ นะ แล้วก็ไลฟ์สดบ่อยๆเนี่ยนะครับ อ่า ระบบนำ นำส่งได้ดีเลยมากเลยนะครับ นะ พอถึง ห้าพัน คนปุ๊บ เขาถึงได้รับตั้งการตั้งค่านะครับผมนะ ก็คือ อาจจะ อ่า Facebook Profile เก่าไม่สามารถ อ่า รับรายได้ได้นะครับ เพราะว่า อ่า เนื่องจากเราไปทำผิดกฎชุมชนมาก่อนใช่ไหมครับ พอระบบ เอ ไอ ไปตรวจจับนะครับ อ่า ย้อนหลัง อ่า ไม่ว่าจะเป็นคลิปเราภาพนิ่งเราที่ อ่า ไปถ่ายติดถ่ายโดนอะไรที่ผิด ผิดกฎชุมชนนะครับผมนะ ก็อาจจะทำให้ อ่า ไม่สามารถนะ รับรายได้ได้นะครับ user ไม่เข้าเกณฑ์อย่างเงี้ยนะครับผมนะ อ่า ผม ผมก็เคย เคยเจอนะครับ อ่า ผมก็ทำมา อ่า Facebook Profile ก่อนก็ ยุดไม่เข้าเกณฑ์นะครับ ก็ใจออกนะ ใจออก มาทำช่องใหม่นะ อ่า มาทำหลายๆช่องสังเกตดูง่ายชัดชัยป้องเทพจะมี อ่า หลายโปรไฟล์มากนะครับ ก็ อ่า เกิดจากการ อ่า อ่า โทรศัพท์หายบ้างนะครับ นะ โทรศัพท์พังบ้าง จอแตกตกน้ำบ้าง แล้วก็ อ่า เข้าไม่สามารถเข้ารหัสอีเมลได้นะครับผมนะ ผมก็เลยซื้อเครื่องใหม่บ้างแล้วก็ สมัครเป็นเฟซใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ามันก็จะมีเพจด้วยนะครับผมก็จะมี หลายๆเพจอยู่นะครับเป็นชัดชัยป้องเทพนี่แหละนะครับผมแล้วก็ เป็นชัดชัยชาแนลหนุ่มน้ำมนต์คนอุดรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะ ก็มีช่อง YouTube ก็ชัดชัยชาแนล หนุ่มน้ำมนต์คนอุดรณบึงชวนนะครับก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมแล้วก็ ติดตามด้วยนะครับผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผมนะเราเคยทำยังไงเราทำแบบนั้นนะครับ เหรียญจะวิ่งหรือไม่วิ่งนะครับอย่าแผ่วนะครับผมบอกเลยว่าอย่าแผ่ว เข้าทางนะครับ เหมือนเขาเขาระบบเขาตอนนี้เขามาทดสอบเรานะ เพิ่มความลำบากใจมาให้เรานะครับ <laughs> เอาง่ายๆอย่าแผ่วนะ เลยเราเคยลงคลิป อ่าเราเคยลงสตอรี่เคยลงภาพนิ่งเคยโพสต์ข้อความเราโพสต์เหมือนเดิมนะครับ เคยทำคลิปยาวเคยไลฟ์สดเราทำเหมือนเดิมนะครับทุกวันนะทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับนะ ผมไม่ได้ฟังใครมาหรอกนะครับนะ ผมรู้สึกเลยเลยตัวเองเลยนะครับนะจากประสบการณ์ตัวเองเลยนะครับ ผมเข้าไปดูแดชบอร์ดมืออาชีพมันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ เพื่อนพี่ๆเพื่อนๆก็เข้าไปดูทุกวันนะครับมันตรวจสอบนะครับหลายๆคนไปดูแต่ยอดเงินนะครับ อ่า เข้าไปดูช่องสี่เหลี่ยมนะครับนะมันจะมีการเข้าถึง อ่าการมีส่วนเรื่องส่วนร่วมนะครับการเข้าถึงว่า impression นี่แหละนะครับ การที่มีคนมาคลิกดูคลิปเรานะครับมาดูโพสต์เรามากดดูนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีว่าเขาดูกี่นาทีนะครับดูสามนาทีมีกี่คนนะ ดูหนึ่งนาทีมีกี่คนนะครับนะก็จะเป็นพวกคลิปยาวพวก ไลฟ์สดมากกว่านะครับผมนะ มันเข้าไปตรวจสอบบ่อยๆนะครับผม แล้วก็ การแนะนำโปรไฟล์สำคัญเลยนะครับผมนะ การแนะนำโปรไฟล์มันก็จะมี โปรไฟล์ที่สามารถแนะนำได้นะครับนะแล้วก็จะมี การสร้างรายได้ข้างล่างตัวสำคัญเลยครับผมคลิกเข้าไปนะครับนะ เราจะติดเหลืองติดแดงหรือเปล่าหรือว่าเราผิดกฎอะไรหรือเปล่าก็อยู่ตรงช่องนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับปรุงแก้ไขนะครับอย่าเอาไว้นานนะครับนะ เอาไว้นานเนี่ย มันจะเป็นดินพอกหางหมูนะครับผมนะฮะ มันก็จะหนักไปเรื่อยๆมันก็จะสามารถนะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับอาจจะได้หา หาช่องใหม่หรือว่าเปิดเพจนะครับ ก็แนะนำให้ทำเพจเพิ่มนะครับ อย่างน้อยเพจหนึ่งก็ยังดีนะครับ อ่าเราก็ อ่า ตัวตนเราเหมือนเดิมนะครับนะถ้าเป็นไปได้ผมว่าเอาชื่อเดิมยิ่งดีเลยนะครับ อ่า ถ้าเราไอ้ชื่อโปรไฟล์หนึ่งนะครับเราเพจไปอีกชื่อหนึ่งนะคนดูเขาจะสับสนนะครับ อ่าแฟนคลับเก่าเราเนี่ยคือเขาเห็นเฮ้ย เอ้าอ่าเมื่อกี้เขาโพสต์ช่องนี้นี่หว่าเมื่อกี้เขาไม่โทษ อ๋ออ๋อเพจเขาอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะกดไลค์คอมเมนต์ให้เราเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่า มันก็จะง่ายต่อการเข้าถึงนะครับผมยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผมนะฮะเจอคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านนะครับ อ่า จำไว้เลยนะครับเจอคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านนะครับผมนะ อ่าการเข้าถึงเราจะ เวลาเราโพสอะไรนะ อ่ามันจะได้ไม่ปิดการมองเห็นนะครับผมนะระบบ เอ ไอ อาจจะนำส่งดันขึ้นฟีดให้เรานะครับ อ่า ดูคลิปเพื่อนจบก็กดไลค์คอมเมนต์ให้นะผมคอมเมนต์ทุกครั้งนะครับ อ่า อ่าหลายเดือนแล้วครับนะ สมัยก่อนกดไลค์แล้วก็เลื่อนปัดปัดเลยปัดผ่านปัดผ่านนะครับนะเดี๋ยวนี้ อ่ากดไลค์ปุ๊บคอมเมนต์ปั๊บทุกคลิปเลยอ่า จะเป็นผู้ติดตามเราหรือยังไม่ได้ติดตามนะจะเป็นใครก็ไม่รู้แหละนะครับที่ผ่านมาในหน้าจอผมผมจะทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับผมนะ หนึ่งเราจะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นมาเขาจะติดตามเรากลับมานะครับอ่าได้คนมากดไลค์มาคอมเมนต์ให้ให้โพสต์เราให้คลิปเราทุกวันนะครับ อ่าทุกคลิปทุกวันเนี่ยโอ้โหนะ นะครับ อ่าได้สักไม่เอาเยอะหรอกจะยี่สิบสามสิบคนพอนะนะเราโพสต์อะไรเขามากดไลค์คอมเมนต์ให้นะครับ นี่คือเพื่อนแท้นะครับของแท้เลยนะครับผมต้องรักษาอ่าบุคคลแบบนี้ไว้นะครับผมนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผมอ่าพบเจอกันใหม่ชัชชัยชาแนลครับสวัสดีครับ จวด <laughs> เจอกัน อี พี หน้าครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดนะ อ่าอีกสัก ช่วงเที่ยงแล้วกันนะครับผมให้ บางคนทำงานนะครับผมพบเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย <laughs>